เปิดเป๋าซุปตา ได้เวลาไปเป่าซุปตาแล้วค่ะอยู่กับพิชญ์กาไชยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหนุ่มฮอตยังไม่เจอนานมากนะคุณ
ผมไม่เจอนานมากไม่เจอนานมาก
นานมาก
สมัยก่อนแบบเจอกันอยู่เรื่อยๆเนาะ
ใช่ก็มีข่าวเยอะไง
เอ้ย
มาถึงปุ๊บก็ต้องขอล้วงก่อนเลยครับคุณขา
ได้เลย
มีอะไรให้ล้วง
กระเป๋าใช่ไหม
มีอย่างอื่นด้วยเหรอ
เห็นเห็นกันมาตั้งแต่อ้อแต่ออกเห็นกันมาตั้งแต่เด็ก
ใช่
มา
เห็นตั้งแต่เด็กตัวเท่านี้
ใช่ตอนนี้อ่ะตอนนี้เออจริงๆแล้วอ่ะผมเป็นคนต้องบอกก่อนว่าไม่ไม่ได้พกกระเป๋าเป็นจริงเป็นจัง
อ่า
กระเป๋านี่จะไว้อยู่บนรถอะไรเงี้ยไว้ใส่ของใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็คือ
อ่า อะไรใหญ่ๆคะ
คอมพิวเตอร์ เออของครับของของของ
ของใหญ่ๆ อาชิ้นแรกคอมพิวเตอร์ทำพงทำเพลงทำอะไรทุกอย่างหมดได้หมด
ใช่ก็เออคุยคุยงานเก็บทุกอย่างเงี้ย
อ่า
ยุคนี้เนาะก็ต้องมีทิชชู่เปียก
ต้องมีทิชชู่เปียกใช่ไหมแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์
ทิชชู่เปียก ใช่อยู่แล้ว
เช็ดมงเช็ดมือนะคะคุณ
ยาบ้วนปากฉีดปากอะไรเงี้ย
เธอปากเหม็นเหรอ
ไม่เผื่อ in case
อ๋อเราไปกินนู่นกินนี่มา
กินนู่นกินนี่ไปอยู่ดีไปกินปิ้งย่างแล้วเจออะไรเงี้ย
อ่าเจลแอลกอฮอล์
แอลแอลกอฮอล์
เอามันมาแพ็กเกจคู่กันเนาะ
มันแบบมันหลอนไปหมดนะทุกวันเนี้ย
อ่ะหน้ากากอีกอันหนึ่งใช่ไหม
อ่าหน้ากากอันหนึ่งไปเป็นเป็นแพ็กเกจ
หน้ากาก เอามาเป็นเซตกันต้องนะคุณค่ะช่วงนี้โควิดยังน่ากลัวอยู่นะคะต้องมีนะคะ
อ่า หนักนะที่มันเสียวมากเหมือนกันเนาะ
เธอเสียวง่ายเหรอ
เออเสียวอยู่ เสียวแล้วก็หน้าตรงแว่นตาอะไรเงี้ยแว่นตาจริงๆก็สลับกันบางทีก็ใส่ไปอยู่กับตัวบ้าง
อืม อืม
แว่นตา
ของพี่คือสั้นหรือยาวคะ
เอ่อข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวครับ
อ๋อเหรอ
จริงๆเอียงเอียงเอียง
เอียง
ใช่
เอาพี่เอียงนะคะโอเค
ซ้ายครับเอียงซ้ายฝั่งซ้ายเอียงฝั่งซ้ายเอียง
เอียงซ้ายโอเคเจรู้แล้วค่ะเอียงซ้าย
โอเค กระเป๋าตังค์
หนุ่มหล่อก็มีเงินกี่บาทในวันนี้พกเท่าไหร่
อุ้ยอายเลยวันนี้พกเงินน้อยอะ เราเราชอบพกเงินเยอะวันนี้เลยดูไม่ได้ดู
อ๋อทุกทีต้องต้องมาสร้างภาพก่อนอะไรอย่างนี้เหรอ
เออมันมันต้องแบบปึ้งไปก่อน
เออ
พันหนึ่งมั้ง
หนึ่งพันบาทนะคะ
หนึ่งพันสองร้อยบาท
อ่าเข้าโครงการคนละครึ่งนะหกร้อย
เออ เราคนละครึ่งเหรอ่ะเออแล้วอีกครึ่งใครจ่าย AirPods
อ่ามันสำคัญเราทำเพลงด้วย
อ่าไว้คุยนั่นนู่นนี่ AirPods
คุยกับใครอ่ะ
คุยเรื่อยอะครับคุยคุยคุยโทรศัพท์
อ๋อมีใครก็คุย
ใช่ทุกคนที่โทรเข้ามาเราก็จะคุย makeup เล็กๆอะไรเงี้ยโป้งแป้งลิปมัน
ผู้ชายก็ต้องมีอยู่นิดนึงเพิ่มเติมระหว่างวัน
เผื่อไว้ เผื่อเผื่อแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าบางทีก็เรียกช่างเนาะถ้าเกิดจะไปทำงานอะ
อ๋อจะบอกว่ารออยู่แล้วไม่ต้องแต่งเยอะ
ไม่ใช่
นี่ฉันก็ไม่ได้แต่งนะวันเนี้ย
โอ้โหดูดูไม่ออกเลยนะจริงๆแล้ว
ธรรมชาติ natural look
คิ้วดูธรรมชาติสุด
ผู้ชายคนนี้ปากลายอะคุณอ่ะ
อะไรอะ
จริงๆวิธีการเลือกกระเป๋าไงบ้างของพี่เลือกกระเป๋าไง
เน้นใช้ใหญ่
เหมือนเจ๊เจ๊ก็ชอบเน้นไซส์ใหญ่
จริงเหรอบางคนเขาไม่ค่อย matter กับไซส์ป่ะบางทีไซส์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ป่ะ
น่ากลัว
หมายถึงว่าหมายหมายถึงกระเป๋าไงบางทีแบบแล้วแล้วแต่คนใช้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือสีสันต้องเป็นยังไงต้องเป็นแบบต้องเป็นคุมคุมโทนไหมบางคนต้องเป็นดำต้องอะไร
คุมโทนคุมโทนขาวขาวเทาดำสมัยก่อนเราติดซื้อของแบรนด์นงแบรนด์เนมนะเดี๋ยวนี้เราแบบเราโยนมันบ่อยอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องการกระเป๋าที่มันแบบ
ทน
ทนแล้วเราก็ไม่ได้ขนลงจากรถสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ผลงานชิ้นใหม่ของเธอชิ้นโบแดง
อันใหม่เพลงชื่อเหงาเท่ากันพอ
อืมเพลงนี้เป็น
ไม่รู้พี่หวาพี่หวาฟังฟังยัง
เพลงนี้เป็นยังไงอะเนื้อหาประมาณ
ลองฟัง เป็นแบบคนเหงาที่พยายามจะหาคนที่ถูกใจและสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วผ่านอะไรมาเยอะก็ยังไม่เจอสุดท้ายขอแค่คนที่เหมือนเหงาเหงาพอๆกันนะเหงาเหงาเท่ากันพอ
อ่า เอาเหงาเหงามาเจอกัน
เหงาเหงาเท่านั้นพอใช่
ต้องกลับมาเต้นเหมือนสมัยก่อนนะ
ครั้งแรก อ่าเต้นเต้นได้แต่เข่ามันอาจจะไม่ไม่ work เหมือนเมื่อก่อนละ
ก๊อบแก๊ปเหรอ
มันก็แคบแล้ว
เออ
จริง
อ่ะสักท่อนไหมเธอโชว์ไปสักท่อนหนึ่ง
ใกล้ใครใจก็ไปกับเขาง่ายเกินเราเป็นคนขี้เหงาจะเจ็บกี่ครั้งใจยังไม่จำสักที
ยะอ่ะนอกจากเพลงมีอะไรอีกรายการ
รายการ The Driver แล้วก็ช่อง Fifth Self Studio มี ห้าวเก้งกับโยชิมี Make a Dish กับเชฟกันมีรายการเพิ่มกับปั้นจักร
เธอจะรวยไปไหนล่ะ
ไม่รวยทำเนี่ยไม่เห็นจะได้เงินเลย
เอาความสนุก
เอาความสนุกเอาความสนุก
เออโอเควันนี้ขอบคุณพิชมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่หวา